ขอซุ่มหน่อยนะอยากแต่งตัวหล่อๆอะ
กดเลย หล่อแล้วจะทำใจลำบากนะยอมรับข้อตกลงนะ
ยอมรับดิคนหล่อรวยได้เปรียบ55 infinity เลยหรอ ได้ไม่จำกัดหรอ
เตรียมตัวรับปัญหาความหล่อได้เลยไปแต่งตัวไป
แต่ชอบชุดนี้อะค่อยไปแต่งทีหลังดูใจสาวๆก่อน
โดนเพื่อนทิ้งใช่ไหม
รู้ได้ไงอะ
เข้ากลุ่มกับเราไหมอะ
ได้ครับแต่ผมใส่ฟรีนะเพื่อนคุณดุไหม
ก็ปากไม่ดีสักคนปะเข้ากลุ่มกัน เราชวนเพื่อนใหม่มาเข้ากลุ่มนะ
ถึงว่ามาช้าสายฟรีสินะนายอะ
นายจะไปว่าเขาทำไมสายฟรีแต่ฉันเชิญเข้ามานะ
มาแนะนำตัวกัน
เราชื่อแอนนี่อายุ 17 นะ
เราชื่อพระจันทร์
เราชื่อเนโกะ เราชื่อนามิ
เราชื่อ
เราขอแนะนำตัวก่อนสายฟรี
ได้ครับเชิญครับ
เราชื่อบอสนะสามคนข้างบนนี้แฟนเรา คนข้างล่างกำลังตามจีบอยู่ห้ามยุ่ง
นายนี่เพ้อเจ้อนะบอส
ออกตัวแรงไม่มีใครเกินใครเขาจะเอานาย
ฉันนี่ไง
ฉันด้วยตกหลุมรักไปแล้ว
ครับผมไม่ยุ่ง ผมชื่อวิวครับ อายุ 17 แต่ถ้าหญิงคนไหนชอบผมก็ช่วยไม่ได้นะครับ
ไม่มีผู้หญิงคนไหนชอบสายฟรีหรอกนะวิว ฮ่าฮ่าฮ่าไปเล่นเกมกันสาว
นายนี่ชอบหลงตัวเองจังเลย
เล่นแม่ไรดี
ๆอีเวทจอยตามมาเลยนะ
นายไม่เล่นหรอวิว
ผมอยากไปแต่งตัวหล่อ
นี่ก็หล่อแล้วนะ ถ้าหล่อแล้วนิสัยแย่เหมือนบอสก็คบไม่ได้
ครับผมงั้นผมขอสมัครเลยแล้วกันนะครับ
ฉันยังไม่ได้พูดอะไรเลยนายสมัครอะไรกัน
รอผมแป๊บนะครับ
จริงๆ ฉันชอบนิสัยนายนะเรียบร้อยดีไม่ต้องแต่งตัวหล่อก็ผ่านแล้วนะ ไปนานจังแต่ก็สมกับที่นานนะหล่อใช้ได้เลย
ผมคาสายด้วยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ งั้นเราไปเล่นเกมกัน
1 ชั่วโมงผ่านไปไวเหมือนโกหก
สนุกมากเลย
เอาไอ้หน้าหล่อนี่ใคร ฉันว่าแล้วใครเป็นคนอุ้มแอนนี่ไอ้หน้าหล่อนี่เอง
ใครรอแอนนี้สเปกฉันเลย
ถามเขาเองสิ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ มีแฟนยังคะ
ตื่นเต้นอะไรกันไม่เห็นหล่อตรงไหนเลยฉันหล่อกว่าตั้งเยอะ
ผมวิวครับ
ทำไมนายหล่อขนาดนี้ล่ะ แต่งตัวแล้วอ่ะ ค่าสายกลับเราได้ไหม
ค่าสายกับเราดีกว่า
เราไปนอนก่อนนะ
เราก็ง่วงแล้วไปด้วย
อ้าวสุดหล่อหนีไปเลย
แต่เรายังไม่ง่วงนะคะสายกับเราได้
นายมันเป็นของเก่าแล้วไม่น่าอร่อย
คาสายกับเราหน่อยได้ไหมที่รัก
ใครที่รักนายตกกระป๋องละไปนอนดีกว่า
ฉันจะจัดการนายกล้ามายุ่งกับสาวสาวฉัน
เป็นแฟนกับผมได้ไหมครับ สัญญาผมจะรักคุณชอบคุณแค่คนเดียว
แล้วสาวๆที่ติดตามตูดนายล่ะ
แอนนี่ก็ช่วยจัดการให้ผมหน่อยได้ไหมครับ เวลาคนเราหล่อรวยนี่ลำบากนะครับ
ฮ่าฮ่าฮ่านายนี่หลงตัวเองชะมัด ใครโทรมาหานายอีกอะ
ไม่รู้เหมือนกันครับโทรมา3 4 5 สายแล้วครับ
นายก็รีบวางแล้วก็ไปรับสิ
ไม่เอาครับผมอยากคาสายกับคุณถึงเช้าครับ
งั้นก็ตามใจ
เช้าวันต่อมา
คู่นี้ยังไงมาพร้อมๆกัน บอสไปไหนอสงสัยน้อยใจไม่มีใครรัก
มาแล้วครับสาวสาวคิดถึงผมหรอ
แอนนี่เราพูดจริงนะ เราขอวิวได้ปะ เธอเลิกยุ่งกับวิวเธอเมื่อคืนฉันก็อยู่กับวิวทั้งคืน
อยากได้หรอแต่ฉันไม่ยกให้หรอกนะ
อ้าวนายนี่ทำร้ายจิตใจสาวสาว
ระบบมันวุ่นวายมากเลยไม่อยากหล่อรวยแล้วอยากจน
นายเลือกและงั้นก็ตุยไปซะ จัดระเบียบความวุ่นวายเอาเองแล้วกัน
ผมขอโทษครับที่ทำให้มันวุ่นวาย
แล้วนายมาบอกฉันทำไม
ตกลงเป็นแฟนกับผมนะครับ เมื่อคืนผมก็คาสายกับคุณทั้งคืนคนอื่นยังใส่ร้ายผมได้
เช้าวันต่อมา
ทุกคนเรามีอะไรจะบอก วิวขโมย Robux เราไป
ถึงว่ามีตั้งแต่งตัวหล่อ
ฉันไม่น่าชอบคนอย่างนายเลย
ผมเนี่ยนักขโมยตอนไหนก่อน
เราแอบผิดหวังอะแต่เรื่องขโมยนี่รับไม่ได้จริง
ผมสุ่มได้ infinity ผมไม่จำเป็นต้องขโมยใครเดียวระบบก็เปิดแล้วว่าผมพูดจริงไหม
ฉันสิสุ่มได้ infinity สายฟรีจนอยากให้สาวสาวรักถึงกับต้องขโมย Robux เลย
นายมาใส่ร้ายฉันนายต้องการอะไรกันแน่
คุยหน่อย
ทำไมนายว่าฉันขโมยโรของนาย
ก็แล้วทำไมนายต้องเข้ากลุ่มมายุ่งกับสาวสาวกลุ่มนี้ด้วย
ไม่ชอบบอกดีๆสิทำไมต้องใส่ร้ายกัน ลูกผู้ชายคุยกันแมนแมนหน่อย เดี๋ยวฉันไปเองมันวุ่นวายจริงๆนั่นแหละ แล้วอย่าลืมไปบอกสาวๆด้วยนะว่านายเข้าใจฉันผิด
เราขอโทษเรานึกว่านายจะมายุ่งกับสาวๆพวกนี้
อ้าววิวไปไหนอ่ะ
เราเตะมันออกไปแล้วก็มันน่ารำคาญ
อ้าว สายฟรีนี่วุ่นวายจริงๆ
เออเรามีอะไรจะบอก
มีอะไรจะบอกนายจะบอกรักฉันเหรอ
หรือนายจะบอกรักฉัน
วิวไม่ได้ขโมย Robux เราไปเราโกหก
ทำไมนายถึงใส่ร้ายว่าวิวขโมย Robux นายไป
วิวแย่งสาวๆในกลุ่มไปหมดเลยฉันหล่อสู้วิวไม่ได้ ฉันขอโทษฉันจะออกกลุ่มเองไม่ต้องเตะ
กดติดตามกดถูกใจกดแชร์ให้ด้วยนะคะ